สวัสดีครับ พบกับเก่งเกี้ยวกาดนะครับในรายการทันเกม วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับทำการแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกาหรือว่าตี 2เป็นการพบกันระหว่างสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในเกมแบ่งกลุ่มรอบแรก ที่เขาอยู่ในกลุ่ม Group of Death นะครับผลปรากฏ 2 นัดนะฮะเย่าเยือน นัดแรกที่ไปเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์ก็เสมอกันไป1-1 นัดที่ 2 ที่ไปเล่นที่บ้านของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงปารีสชนะไป2-0 แล้ววันนี้นะครับต้องมาโคจรกันอีกครั้งหนึ่งในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับที่บ้านของสโมสรดอร์ทมุนด์ก็วันนี้ของสโมสรดอร์ทมุนด์ก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดนะครับเกมในลีกเกมบุนเดสลีกานั้นโดนสโมสรไลป์ซิกนั้นถล่มมา 4-1 ด้วยกัน และสภาพความพร้อมของนักเตะก็จะขาดผู้เล่นตัวหลัก สักก็รอเช็คความฟิตนะสัก 2-3 คนนะฮะไม่ว่าจะเป็นแมตต์ฮุมเมนนะฮะดอนเย็นมาเล่น โอ้โหก็ดูแล้วสภาพ เหมือนจะพร้อมนะได้เปรียบก็แค่ได้เล่นในบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูทางปารีสแซงต์แชร์แมงโอ้โหการมาเยือนครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นนั้นสมบูรณ์เลยทีเดียวเพราะว่าแมตช์ล่าสุดนะฮะลีกเอิงก็ต้องบอกว่าได้แชมป์ไปแล้วนะครับสำหรับปารีสก็นัดล่าสุดก็พักผู้เล่นตัวหลักไว้ค่อนข้างเยอะเลยก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นนั้นสมบูรณ์กว่าเยอะเลยถึงแม้จะมาเยือนนะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้ สนุกแน่นอน ผลคาดการณ์ที่ผมคาดการณ์ไว้นะฮะก็ต้องบอกว่า ปารีสนั้นได้เปรียบเลยทีเดียวผมคิดว่าปารีสน่าจะ มาชนะในบ้านของดอร์ทมุนด์ ผมเอาที่ปารีสจะมาชนะ3-1 ครับ